ค่ะโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นก็ชี้แจงกระทู้ถามสดนะคะถึงกรณีการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนทั่วประเทศยืนยันค่ะว่าพบความผิดปกติในขั้นตอนของการเปิดประมูลและจะดำเนินการในการกระทำเรียกว่าดำเนินการกับผู้ที่กระทำผิดอย่างตรงไปตรงมา การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีวาระการพิจารณากระทู้ถามสดรัฐบาลโดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยตั้งกระทู้ถามถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งและอาคารที่พักข้าราชการตำรวจจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม แห่งทั่วประเทศซึ่งดำเนินการในสมัยรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ว่าอาจมีการทุจริตและหัวประมูล โดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงจะนำเสนอขั้นตอนการเปิดประมูลซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นพบว่ามีความผิดปกติเพราะนายสุเทพลงนามคำสั่งให้ยกเลิกการเปิดประมูลแบบรายภาคทั้งเก้าภาคหลังจากเริ่มดำเนินการก่อสร้างมาแล้วหกเดือนพร้อมออกคำสั่งให้เปิดการประมูลใหม่จนได้บริษัทที่เข้ามาดำเนินการและเป็นเพียงบริษัทเดียวที่ได้รับการทำสัญญาทั้งการก่อสร้างอาคารสถานีตำรวจและอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจ
เมื่อวันทำสัญญา เบิกเงินไปแปดร้อยกว่าล้าน ผู้รับเหมาได้มาสารภาพแล้วครับมาถ่ายบาป บอกต้องเสียบายบายหลายทาง แปดร้อยกว่าล้าน เลยไม่มีเงินไปทำไม่มีเงินไปสร้าง ก็ไม่มีงวดงาน เมื่อไม่มีงวดงานก็เบิกเงินต่อไม่ได้ส่วนใครจะรับอะไรอย่างไรผมไม่ทราบ มันมีอยู่สามกฎนะ หนึ่งกฎธรรมชาติสองกฎหมายสามกฎแห่งกรรม ใครได้เงินไปก็ให้หายนะให้วิบัติ มีคนร้องทุกข์ ดี เอส ไอ เขาดำเนินการไปแล้ว ผมบอกไม่ต้องมาบอกผมอะไรผิดถูกก็ว่าไปณวันนี้มันชัดเจน คุณอนุมัติ รายเดียวแล้วไป subcontract อีกเยอะแยะ มันผิด ผมบอกพลเอกอดุลแสงที่แก้ว ยุคผมอย่าแกล้ง แต่อย่าปราณีคนชั่ว
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยืนยันรัฐบาลจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่พร้อมเปิดโอกาสให้บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหม่เข้ามาดำเนินการอย่างโปร่งใสและได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปเยียวยาแล้วในเบื้องต้น ขณะที่คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรที่มีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นประธานพิจารณากรณีการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนทั่วประเทศที่น่าจะส่อไปในทางทุจริตโดยเชิญผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งผู้บัญชาการตำรวจภาคสองและคณะกรรมการตรวจการจ้างโครงการก่อสร้างเข้าชี้แจงแต่ผู้บัญชาการภาคหนึ่งและสองส่งตัวแทนเข้าชี้แจงแทน พลตำรวจตรีภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บังคับการกองอำนวยการตำรวจภูธรภาคหนึ่งชี้แจงว่าในส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้รับการจัดสรรให้สร้างโรงพักทดแทนจำนวน สามสิบสาม สถานี แต่ผู้รับเหมาไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างต่อ สิบสาม สถานี ในส่วนนี้มีการรื้อถอนโรงพักเก่า เจ็ด สถานี และกรณีที่ผู้รับเหมายังไม่ได้ดำเนินการอีก สิบแปด สถานี ส่งผลให้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความลำบาก เพราะต้องอาศัยพื้นที่อื่นๆ เช่นหอประชุม บ้านพักสารวัตร และศูนย์ฝึกอาชีพ ในการทำเป็นสถานีตำรวจชั่วคราว พลตำรวจตรีภัคพงษ์ระบุด้วยว่าในการทำสัญญาและการจ่ายเงินทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรับรู้ขั้นตอนใดๆทั้งสิ้น และไม่ทราบว่ามีการจ้างผู้รับเหมาช่วงมาดำเนินการหรือไม่ แต่ขณะนี้พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้กองบัญชาการทุกภาคทำการรวบรวมข้อมูลเอกสารหลักฐานเพื่อทำการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธนพลมณีภาค ผู้บังคับการกองอำนวยการตำรวจภูธรภาคสองชี้แจงว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้รับการจัดสรรให้สร้างสถานีตำรวจทดแทน ยี่สิบเก้า สถานี ยังไม่มีสถานีใดที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งบางสถานีผู้รับเหมาหยุดการก่อสร้างมาเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปี และที่ผ่านมาได้มีการทำหนังสือเร่งรัดการก่อสร้างไปยังบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดถึง แปด ครั้ง แต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้น พร้อมกันนี้ระบุด้วยว่าการดำเนินการต่างๆ ทั้งการต่อสัญญาและการจ่ายเงินให้กับบริษัทผู้รับเหมา ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด ทางสถานีตำรวจมีหน้าที่ในการคุมงานและแจ้งผลการดำเนินงานในแต่ละงวดให้ทราบเท่านั้น